สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันโลกทันเศรษฐกิจนะคะ วันนี้วันที่ 27 กันยายนค่ะ เรามาเป็นเวอร์ชันพิเศษนะคะของทันโลกทันเศรษฐกิจกับเราสองคนดิฉันธันชนกจงยศยิ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะดิฉันทิพากรศุภลักษณ์นะคะ
ค่ะ
ถ้าใครติดตามข่าวสารทั่วโลกอยู่จะเห็นว่าสิ่งที่มาแรงและสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือว่าการประชันวิสัยทัศน์ครั้งแรกของผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์และก็นางฮิลลารีคลินตันซึ่งเพิ่งจบไปเมื่อสดๆร้อนๆนะคะระยะเวลา
ค่ะ
90 นาทีจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยฮอฟตราค่ะที่ชานเมืองนครนิวยอร์กซึ่งก่อนหน้านี้รายการของเราโดยมีคุณธันชนกเป็นผู้ร่วมดำเนินรายการด้วยก็พูดถึงจับตาเกาะติดประเด็นเรื่องนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเห็นนะคะว่าทั้งสองฝ่ายนั้นก็พยายามจะสาดโคลนใส่กันเหมือนกันนะคะหาจุดอ่อนซึ่งกันและกันมาตอบโต้ค่ะแน่นอนค่ะว่าประเด็นที่พูดถึงในวันนี้นะคะมีอยู่3เรื่องหลักๆเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของการทำให้ดูเห็นให้เห็นถึงทิศทางของอเมริกานะคะตามหัวข้อที่ชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
America's Direction ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจด้วยนะคะนั่นก็คือ Achieving Prosperity คือจะทำยังไงให้อเมริกากลับมารุ่งเรืองยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะในส่วนสุดท้ายประเด็นที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของความมั่นคงแล้วก็นโยบายต่างประเทศค่ะตามหัวข้อที่ชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
Securing America ทำยังไงให้อเมริกามั่นคง
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ3หัวข้อหลักใหญ่ๆค่ะก็ครอบคลุมไปด้วยหัวข้อย่อยๆนะคะก็จะมีนโยบายการสร้างงานนโยบายเรื่องภาษีนโยบายเรื่องแก้ไขปัญหาด้านชาติพันธุ์นะคะนโยบายด้านความมั่นคงนโยบายนิวเคลียร์ค่ะแล้วก็อาจจะมีผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐด้วยอันนี้ก็มีประโยคเด็ดๆมาฝากกันในหลายๆเรื่องในวันนี้นะคะในรายการทันโลกทันเศรษฐกิจของเราค่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอสรุปบอกกติกาสั้นๆก่อนว่า90
ค่ะ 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 ค่ะ
นาทีที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นการประชันวิสัยทัศน์ที่แบ่งออกเป็น6ช่วงค่ะช่วงละ15นาที1หัวข้อจะใช้เวลาดีเบต2ช่วงนะคะแล้วก็ดีเบตหัวข้อหนึ่งอย่างที่บอกไปอาจจะกินเวลาเกินเวลาได้บ้างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในขณะนั้นพิธีกรผู้ดำเนินรายการนะคะก็คือนาย เลสเตอร์โฮลนะคะซึ่งเขาก็เป็น ผู้สื่อข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะจากช่อง NBC รายการ Nightly News ค่ะก็ถือว่าเป็นความท้าทายของนายโฮลอย่างมากนะคะแล้วเขาก็เปิดดีเบตค่ะแต่ละช่วงด้วยคำถาม
ค่ะ
ซึ่งผู้สมัครแต่ละคนนะคะทั้งฮิลลารีแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีเวลา2นาทีในการตอบแต่ละคำถามค่ะซึ่งบางครั้งผู้ดำเนินรายการสามารถอธิบายคำตอบในตัวเองได้ด้วยนะคะแล้วก็ในการดีเบตครั้งนี้เนี่ยระหว่างที่มีการดีเบตอยู่คือคนที่นั่งฟังอยู่ในฮอลล์ห้ามโห่ห้ามส่งเสียงใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะก็ตอนที่ให้พูด2นาทีนะคะห้ามแทรกกันแต่ว่าหลังจาก2 นาทีแล้วเนี่ยสามารถตอบโต้กันได้นะคะซึ่งคำถามแรกที่โฮสต์เปิดประเด็นเลยก็คือเรื่องของการจ้างงานนะคะโดยถามว่าคิดว่าอะไรที่ทำให้คุณเป็นทางเลือกที่ดีนะคะในเรื่องของการสร้างงานแล้วก็หารายได้ให้กับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนงานหรือว่าพนักงานต่างๆของสหรัฐมากขึ้นค่ะแน่นอนค่ะว่านางฮิลลารีคลินตันนะคะก็สรุปค่ะว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นนะคะจำเป็นต้องมีการจ้างงานแล้วก็ในขณะเดียวกันคนรวยนั้นต้องจ่ายค่าจ้างในสัดส่วนที่เป็นธรรมค่ะและอีกประเด็นหนึ่งคือต้องมีเรื่องของข้อตกลงทางการค้าที่ดีในขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์นะคะย้ำค่ะบอกว่าอยากจะให้สหรัฐนั้นกลับมามีบริษัทต่างๆกลับเข้ามาทำธุรกิจในสหรัฐอีกครั้งเพราะว่าที่ผ่านมาจะเห็นว่าบริษัทสหรัฐนั้นออกไปนอกประเทศมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ทำให้ประเทศอื่นๆนั้นได้ประโยชน์นะคะในขณะเดียวกันค่ะมาตรการที่จะดึงธุรกิจกลับมาหรือว่าทำให้มีธุรกิจเกิดขึ้นใหม่ๆนั่นก็คือการลดภาษีนิติบุคคลนะคะนอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของการเจรจาทางการค้าซึ่งนายทรัมป์บอกนะคะว่าจะเจรจาข้อตกลงการค้าใหม่เพื่อให้สหรัฐมีความได้เปรียบค่ะ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหานโยบายหลักๆก็เป็นสิ่งที่ผู้สมัครทั้งสองเคยปูทางมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าในเนื้อในรายละเอียดที่ดีเบตกันเนี่ยก็มีการโจมตีกันส่วนตัวด้วยนะคะเพราะว่าฮิลลารีคลินตันบอกว่าอย่างในทรัมป์เองเนี่ยค่ะก็เหมือนกับว่าเกิดมาเป็นคนรวยอะเนาะแล้วก็พอเวลาทำธุรกิจแรกของตัวเองก็ยืมเงินพ่อมาหลายสิบล้านเลยเหมือนกันในขณะที่คือฮิลลารีก็มองว่าทรัมป์เนี่ยเข้าไม่ถึงประชาชนคนชั้นกลางซึ่งตัวเธอเองเนี่ยนะคะเธอก็เข้าถึงเพราะเธอบอกว่าคุณพ่อของเธอเป็นผู้ประกอบการชั้นกลางค่ะแล้วก็อยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้ที่เท่าเทียมกันขึ้นเก็บภาษีคนรวยให้มากขึ้นเพื่อให้คนชนชั้นกลางหรือว่าชนชั้นที่ด้อยไปกว่านั้นเนี่ยนะคะสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ง่ายขึ้นด้วยจบปริญญาตรี
ค่ะ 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 ค่ะ
คือได้เรียนฟรีอะไรประมาณนั้น
ค่ะก็ฮิลลารีพยายามย้ำนะคะว่าโดนัลด์ทรัมป์น่ะเป็นคนรวยเพราะฉะนั้นเวลาแก้ปัญหาเนี่ยคิดแบบคนรวยแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะที่เธอเป็นคนชนชั้นกลางครอบครัวก็อาจจะเหมือนกับว่าต้องต่อสู้ดิ้นรนนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการคิดของเธอเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะมาดูอีกส่วนหนึ่งนะคะที่พูดถึงกันนะคะประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการปรับขึ้นหรือว่าการลดภาษีนะคะของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะสำหรับคนรวยจะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งนางฮิลลารีคลินตันนะคะบอกว่าตอนนี้นะคะก็มีความคิดว่าอยากจะให้เป็นการปรับลดภาษีครั้งใหญ่สุดของผู้ที่อยู่ระดับบนก็หมายความว่าปรับขึ้นภาษีให้กับคนรวยนะคะในขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็บอกว่าอยากจะลดภาษีค่ะ
ใช่นะคะ ใช่ ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วในฮิลลารีก็บอกว่านโยบายเรื่องภาษีของนายทรัมป์ที่เสนอมาเนี่ยนะคะจะช่วยเหลือคนกลุ่มเดียวกับตัวเองก็คือคนรวยอยู่แล้วให้รวยขึ้นค่ะแต่ว่าถ้าเป็นของฮิลลารีคลินตันเนี่ยนะคะอยากจะเก็บภาษีคนรวยเพิ่มแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าอยากจะให้มาช่วยคนที่ ฐานะทางเศรษฐกิจด้อยกว่านะคะแล้วก็ทีนี้ทรัมป์เนี่ยก็โจมตีกลับไปว่าแผนเศรษฐกิจของคลินตันมีเนื้อหาลอยๆไม่ได้ดำเนินการจริงค่ะกล่าวโจมตีคลินตันด้วยว่าเป็นเหมือนนักการเมืองทั่วไปที่ตัดสินใจผิดพลาดแล้วก็ตอนนี้สหรัฐกำลังอยู่ในภาวะฟองสบู่ครั้งใหญ่ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราจะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะคะของการดีเบตนะคะระหว่างว่าที่ผู้นำสหรัฐกันค่ะ
ค่ะ
It is,
Lester, how much?
as I said, trumped up.
Increased at a record rate after years of stagnation. However, income inequality remains significant. And beginning with you, Secretary.
The central question in this election is really what kind of country we want to be and what kind of future we'll build together. Today is my granddaughter's second birthday, so I think about this a lot. First, we have to build an economy that works for everyone, not just those at the top. That means we need new jobs, good jobs, with rising incomes. I want us to invest in you. I want us to invest in your future. That means jobs in infrastructure, in advanced manufacturing, in innovation and technology, clean renewable energy, and small business, because most of the new jobs will come from small business. We're going to have a debate where we are talking about the important issues facing our country. You have to judge us. Who can shoulder the immense, awesome responsibilities of the presidency? Who can put into action the plans that will make your life better? I hope that I will be able to earn your vote on November 8th. And the kind of plan that Donald has put forth would be trickle-down economics all over again. In fact, it would be the most
ค่ะตัวฮิลลารีคลินตันนะคะก็ย้ำค่ะว่าใครนะจะเป็นคนที่ทำให้แผนการนโยบายต่างๆประสบความสำเร็จนะนั่นก็คือตัวฉันนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะขอให้ทุกคนมาลงคะแนนให้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ในวันที่ 8 พฤศจิกายนค่ะมาดูอีกนโยบายหนึ่งนะคะที่พูดถึงกันนะคะนั่นก็คือเรื่องของชาติพันธุ์ค่ะแล้วก็อาวุธปืนนะคะซึ่งนางฮิลลารีคลินตันบอกว่าสิ่งสำคัญเลยคือการฟื้นความเชื่อมั่นความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างชุมชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์ค่ะมี
ค่ะ
keyword สำคัญ 2 คำเลยนั่นก็คือต้องมี law and order หมายความว่ามีการรักษากฎหมายแล้วก็ความเป็นระเบียบสงบเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในประเด็นอื่นๆที่หลักๆนะคะก็จะมีเรื่องของแผนปราบกลุ่ม IS นะคะประเด็นความมั่นคงค่ะฮิลลารีคลินตันเนี่ยตอบคำถามในส่วนนี้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าหลายๆประเทศอย่างรัสเซียหรือว่าอิหร่านแล้วก็จีนเนี่ยนะคะได้เหมือนสนับสนุนให้กลุ่มแฮกเกอร์ของตัวเองค่ะเจาะข้อมูลในรัฐบาลต่างๆซึ่งสหรัฐเนี่ยไม่ต้องการสงครามแต่ว่าอยากที่จะปกป้องประชาชนของตัวเองนะคะฮิลลารีบอกว่าตกใจที่ทรัมป์เชิญให้นายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียให้เข้ามาแฮ็กข้อมูลในสหรัฐนะคะในขณะที่ทรัมป์เองค่ะบอกว่าสหรัฐควรมีการดำเนินการที่ดีกว่านี้ในเรื่องของความมั่นคงทางไซเบอร์นะคะแล้วก็โต้คลินตันต่อไปด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่ได้วิจารณ์ทรัมป์เรื่องที่ให้ปูตินเข้ามามีบทบาทในเรื่องของสหรัฐว่าตัวการเบื้องหลังการลักลอบเจาะระบบอีเมลของคณะกรรมการแห่งชาติของพรรคเดโมแครตอาจจะเป็นประเทศใดก็ได้ที่ไม่ใช่รัสเซียคือโดยอาจจะมาจากจีนก็ได้ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะมาวิเคราะห์กันนะคะว่าการดีเบตครั้งแรกระหว่างว่าที่ผู้นำทั้งสองคนนั้นผลออกมาเป็นอย่างไรนะคะประเมินอย่างไรอีกสักครู่กลับมาติดตามค่ะ